สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตขายนะครับ เครื่อง TF 150 DI นะครับ DIY ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องผลิตในไทยนะครับ ตัวนี้เป็น 150 DI นะครับ มาพร้อมกับโครงสยาม 131 ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนูนนะครับ เป็นสยาม 131 ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นโครงมีรอยเปิดมาแล้วนะครับ แต่ใช้งานปกตินะครับ เจ้าของน่าจะซ่อมถึงมาแล้วครับ ประกับล้อก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ประกับล้อเนี่ยครับสองข้างเลยนะครับ ยางก็ใช้ได้ครับ แต่ดอกยางล้นแล้ว หางก็ยังสวยอยู่นะครับ หาง เกียร์เข้าง่ายครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับตำหนิตัวนี้คือหางนะครับ หางจะผุตรงนี้ที่เดียวนะครับ ตรงอื่นยังสวยอยู่นะครับ นี่ครับ ผุตรงนี้ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ รถสยามนะครับ ตัวนี้ขายพร้อมเครื่องนะครับ พร้อมเครื่องราคา 50,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณครับ